สวัสดีครับผม วันนี้อากาศหนาวเลยครับ ไม่ลงคลิปมา โดนเติบแล้วเพราะว่า บ่มีเวลานะครับมื้อนี้ผมต้อง แข่งฟุตบอลก็เลยบ่มีเวลาทำคลิปทำหยังเลยช่วงนี้ วันนี้ บ่ได้เตะบอลครับเพราะว่ามัน พักเลือกตั้งนะ ก็เลยลงมานามาถ่ายคลิป ให้ ถ้าเบิ่งหน้าจ้ะจะมาถ่ายคลิปหยัง
ตามคนมาโพดครับ
คลิปไอ้คลิปโพดก็โหด <laughs> เนาะ ถ้าเบิ่งไอ้ระบบน้ำหยด การเฮ็ดข้าวโพดข้าวโพดหยังก็ชื่อมันไหม ชื่อข้าวโพดหยังเหรอ ข้าวโพดหยังชื่อนี่ไหม
สวิตจัมโบ้นี่เห็นสอบ
โอ้ข้าวโพดสวิตจัมโบ้ใช้ส่ง สวิตจัมโบ้กับหยังขาวเพียวไว้บ่ อ๋อ นี่สองครับ สวิตจัมโบ้ ตาสอนแดง ข้าวโพดหวานลูกผสม จัมโบ้สวิต เอฟ หนึ่ง ได้พายเบิ่งครับว่าเฮ็ดมันเป็นระบบ น้ำหยดนะเฮ็ดแบบ อุ้ย <laughs> เออ ระบบน้ำหยด ใช้อันที่ว่านมสดยังไงเนี่ย
สดกำลัง เพาะอยู่
กำลังว่าจะว่า สั่งจองแปดสิบมื้อสามเดือนจะได้กิน มาจองสั่งจองโดนโหถึงว่านี่ ครับผมจะพายเบิ่งครับ
ขอโทษแม่ ตะวันหนาวเลย
ปรากฏต่อทำอยู่เลย
โอ้ยมันอยากถือ คน หัวกะโหลกรุด
โอ้นี่บ่ หำจุ่มน้ำ
โอ้ย
ให้จะหนาวยังไงว่ามื้อนี้อากาศหนาวเด้ หรือว่าว่ามื้อนี้อากาศหนาวดิ แดดแต่เดี๋ยวมีเลย อืม ยังสิตดบ่ตดก็ตดได้ อืม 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 เขาจะดูดเขาดูดน้ำจากนี่เนาะ เออเสียบปลั๊กเลย เสียบตัวไหน
นั่นนะ
นี่ดิยังไงนี่
บ่ต้องเสียมันตัวนั้น
อือ
ได้ใส่
นี่ ครับเครื่อง ดูดน่าจะดูดจากนี้ ตามซ้ายขึ้นไปหัน ขึ้นทางใหญ่พูนนี่ทางใหญ่พูนเขาจะขึ้นทางใหญ่พูนนะครับ
อาสู ลบบอกของเขา
ครับ แท้น้ำพวกเขา
ลบเขา
โอ้ยลงเขาแท้น้ำ ห่วย สังว่า ทำไมครับ
การเขา
ผิดผิดพลาดทางเทคโน
การเขาที่มันที่ไม่ไหน
โอ้ อากาศเขานี่เขาจะมันจะน้ำบ่ขึ้นเล่นบ่ นี่มาเบิ่งวิธีพันพันหยังเขาเอิ้นนี่ พันพันไหน
การบริการเขา
พันไหนบ่ให้มันอากาศมันเข้าเนาะ
อยากผมว่าใจเกียง ทำไปยัง อากาศเขา
ต้นนี้ยังเขาเอิ้นหยังจักบาท
ปั๊มน้ำนี่นะ
หมอเขาซื้อมาจักบาทเนี่ย
โอเค ซื้อลาซาด้า
อืมราชดาส่งเขาบ่อีกแล้ว
รถดีกว่าปันอีกแล้ว
คิดหยังก็พอส่งเขาราชดาแต่ราชดา
โอ้ย กู
ไอ้นั่นไงรถอีกแล้ว ให้ลงอีกรอบนึง
ไม่ได้มาของ
ตัวนี้สิพันให้ให้หยังก็น้ำมาเขาเอาเอา
อากาศเขา
เอาแล้วที่ ที่น้ำเขาไปเพิ่นหยังกันนั่น
หล่อน้ำ
โอ้นี่คือรอน้ำ
หล่อน้ำนี่เองนะ บ่ถึง
อีไตอีไตอีไตเลยว่ะ อืมซุป ถึงอยู่ อืม ยัดเข้าไป วิธี ยัด ตึก
โอ้ ดันมันไป
เข้าไป นี่ครับ สูบน้ำขึ้นมาเทิงเลย
เดี๋ยวพี่เบิ่งฟังดูเพื่อเอาเดี๋ยวไปฟัง
ใส่ นี่ครับผม ระบบน้ำหยด น้ำมันจะหยดติ้งติ้งติ้ง น้ำมันจะหยดไปนี่แหละครับ เป็นระบบน้ำหยดนะ อาจจะมีตัวตั้งเวลา ให้มันหยดหยดหยดจังซี่ละ นี่เขาเปิดระบบไอ้น้ำหยดแต่เขาก็ สาดน้ำดินน้ำดินเห็นเปียกดินบ่
ตอนนี้นาที่มันเสียครับผมเลย
อืม
ตามจริงใส่ด้วยน้ำหยดก่อน
แต่น้ำหยดก็โอเคแล้วเนาะแต่อันนี้เส้นไอ้ดานดินแห้งมันเห็นเปียก เห็นเปียกซื่อ
ลมพัดหลาย
ต้นใหญ่แล้วไหมเออ
อาทิตย์นึงครับนี่ ตามจริงอาทิตย์นึงมันต้องยาวกว่านี้นะ ระบบน้ำไปแล้วเสือ
โอ้รถน้ำเร็วว่าท่าน
ระบบน้ำแล้วว่า
เออ
ยกไปนั่นเนี่ยสิไปฟังเถอะ
ถ้ากันนะ ยกยางน้องกดอยู่วะ
เออยกไปหันก็ได้ก็จะเดินหันก็ได้ห้าถึงย่างตัว
อ๋อ
ไหลมาเรื่อยๆ
ได้ได้ ว่าจะยกยางมันกด
ว่าเลย
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้สีโล่งขาวฮอกไกโดข้าวโพดนมสด
โอ้ต้นจะลงข้าวโพดนมสด
อะไรมาเรื่อยๆ โตอยู่หันแล้วต้องว่า
มัน มันมันบ่ฮอดที่บ่จันมันโยนลง อืม
ว่าอยากจะเลี้ยงทางก่อน
อันเดียวละ อยากได้ถึงแล้วตัวตั้งหลังที่ถึงห้ามันนี่
แล้วแล้วเขาโตกับยืดคนเลยถ้าเขาเอาก็ได้
บ่ ได้ได้ โอ้ เอากันนะ โอเคครับมื้อนี้ สำหรับ ภารกิจมาไอ้ พาเบิง สวนข้าวโพดถึงกำลังจะเป็น ในอนาคต สิ่งสวยงามแน่นอนเดี๋ยวพาเบิง อีกที ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะดีกว่า เวลาผมลงคลิปมันจะแจ้งเตือน อย่าลืมครับฝากกันแน่ บ๊ายบาย